รีวิวค่าพลัง Oddo มาพร้อมกับสกิลอย่าง Fountain นะทางตารวม booster อยู่ที่ ร้อยสาม แต่ว่าทำตัน ร้อยสี่ แล้วไม่แฝงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ได้นะ ถ้าใช้ position boost เนี่ยเล่นเซนเตอร์ก็ได้นะ ค่าพลังเกมรับก็ค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับแบ็กสายบุกนะประมาณ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ความเร็วดี kicking power ดี stamina ดีนะครับ ค่าพลังส่วนอื่นที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่แบบไม่ได้มีอะไรสุดมากลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะ ถ้าจะไม่ผิดร่างเก่าน่าจะแจกฟรีด้วยมั้งนะครับ ร่างเก่าก็จะมีทำเกมรุกดีกว่านะ ร่างใหม่ก็จะเลี้ยงบอลนะครับดีกว่านิดนึงนะจ่ายบอลดีกว่านะร่างเก่าจบสกอร์ดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเกมรับนะครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนเลยว่าร่างใหม่จะดีกว่านะแน่นอนร่างเติมมันก็ต้องดีกว่าร่างฟรีแหละ อันเนี้ยผมลองเปรียบเทียบกับปรานุชชี่ให้ดูนะตำแหน่งทับกันแบบพอดีเป๊ะเลยนะ ถ้าเป็นค่าพลังครึ่งบนอ่ะ Oddo จะค่อนข้างดีกว่านะเกมรับบ้างอ่ะเกมเออเกมรับอยู่ไหนวะเกมรับก็หูเออพอๆกันเลยนะแต่ Oddo จะดุดันกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ยปานุชชี่เขานั่งสวยกว่านะ ถ้าเทียบกันผมว่าก็พอๆกันนะครับทรงๆใกล้ๆกันแต่ว่าปานุชชี่อาจจะได้แบบว่าได้ความเร็วที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลัง Oddo นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปร้อยสี่เนี่ยโหไปร้อยสี่ง่ายนะ boost ได้หลายสายเลยจะ boost ความเร็วก็ได้ boost เกมรับก็ได้แต่ว่าผมขอ boost เออเป็น dribbling แล้วกันนะเพราะว่าแบ็คเนี่ยเขาจะชอบ boost dribbling กันนะฮะถ้าเกิดแบ็คที่ต้องเล่นเกมรับหน่อยเนาะถ้าเกิดเรา boost dribbling นะเล่นสายเซนเตอร์ประมาณเนี้ยก็เป็นเซนเตอร์มาร้อยหกถือว่าเซนเตอร์ bug ไหมก็ bug นะแล้วก็เล่นเซนเตอร์ได้นะเพราะว่าส่วนสูงก็โอเคอยู่นะร้อยแปดสิบกว่า แต่ว่าผมจะอัพเล่นตามหน้าการแล้วกันนั่นคือสายแบบเออ อาร์ บี นะถ้าเล่นแบ็คนะครับเราลดไอ้นี่ได้ low body ลงได้ลด dexterity ลงได้เออจริงๆแล้วอ่ะเราจะลดอันนี้ลงเหลือ สิบสอง ก็ได้แล้วเพิ่ม dribbling ประมาณนี้ทำให้เลี้ยงบอลอ่ะมันพลิ้วขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ว่าเออเผื่อใครที่แบบอยากจะเล่นไม่ได้เล่นสายพลิ้วไงนะครับจะเล่นสายอื่นก็ประมาณนี้อย่างเช่นว่าจะเล่นเพิ่มเกมรับก็เพิ่ม defense มาเป็น เก้าสิบ หมดเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะเหลือเซนสองแต้มเพิ่ม passing ไปนะครับก็สวยนะก็เป็นแบ็คที่แบบเออเล่นเกมรุกได้อยู่เกมรับก็ค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนเรื่องสกิลอ่ะผมว่าเขาก็นั่งสวยแล้วนะเพราะว่ามีทั้งสกิลเกมรับแล้วก็มีสกิลจ่ายบอล Oddo สำหรับในแพ็คเนี่ยหลายๆคนน่าจะมองเป็นไม้ประดับแหละก็ก็คงใช่นะครับเพราะว่าแบ็คในเกมเนี่ยถ้าเทียบกับแบบแบ็คตึงๆเลยถ้าอย่างฟิลิปลามอะไรนี้ก็ยังสู้ไม่ได้หรอกนะ Oddo ก็เป็นแบบว่าเหมือนตัวประกอบในแพ็คนะครับถ้าเทียบกับปานุชชี่ก็ใครมีปานุชชี่แล้วก็ข้าม Oddo ได้เลยนะผมว่าไม่จำเป็นละนะครับตัวนี้ก็อาจจะถ้าได้มาผมว่าก็เอาไปเล่นเซนตรงเซนเตอร์ก็อาจจะดีนะเพราะว่าเซนเตอร์มาร้อยหกอ่ะนะครับ